สวัสดีค่ะเปิ้ลแม่บ้านตุรกีนะคะ วันนี้เปิ้ลมากับขนมปังดินเนอร์โรลนะคะ เป็นงาแล้วก็เนยสดนะคะ นุ่มมากๆเลยนะคะ วิธีทำก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ แต่ก่อนจะไปชมวิธีทำอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ อ๋ออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ ใส่นมลงในอ่างผสม ตามด้วยน้ำ เกลือ น้ำตาลทราย ไข่ไก่ ตีให้เข้ากัน ใส่ลงไปครึ่งหนึ่งหรือ ยี่สิบห้ากรัม เหลือเอาไว้อีกครึ่งหนึ่ง คนให้เกลือและน้ำตาลทรายละลายดี ยีสต์ คนให้ยีสต์กระจายตัวค่ะ จากนั้นนะคะ แป้งทำขนมปังค่ะ คนหรือนวดจนหมดผงแป้งค่ะ สามารถนวดด้วยมือได้นะคะ แล้วก็สามารถนวดด้วยเครื่องได้นะคะ เมื่อแป้งเริ่มรวมตัวกันเป็นก้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะนวดมือ จากนั้นนะคะเนยค่ะ เป็นเนยนิ่มนะคะ แบบนี้นะ หลังจากใส่เนยลงไปแล้วนะคะ แป้งจะแฉะขึ้นเป็นเรื่องปกตินะคะ นวดให้เนยซึมเข้าไปก่อนนะคะ แป้งจะ หายแฉะเองนะคะ นวดจนขึ้นฟิล์มนะคะ หรืออย่างน้อย แป้งจะต้องเนียนดีนะคะ ไม่ขึ้นฟิล์มไม่เป็นไร ใช้จับฟาดนะคะ ยกจับฟาดไปเรื่อยๆนะคะ นะ แป้งจะ หายแฉะไวค่ะ นวดแป้งจนเนียนดีแล้วนะคะ ยังแฉะติดมืออยู่นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะพักแป้งนะคะ ดูว่าโดเนียนดีใช้ได้นะคะ เราเอาขึ้นออกจากโถเลยนะคะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะคะ ลงในอ่างผสมค่ะ กันติดนะคะ ทาให้ทั่ว จากนั้นนะคะ รวบโดให้เป็นก้อนนะคะ ดึง ให้ตึงดีนะคะ ดึงให้ตึงดี จากนั้นนะคะ พักนะคะ ให้ขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะ ระยะเวลาพักแป้งอยู่ที่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะ อากาศหนาวแป้งอาจจะขึ้นช้านะคะ อากาศร้อนแป้งอาจจะขึ้นไวนะคะ ดูขนาดโดเป็นหลักด้วยนะคะ พักแป้งค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เราจะเอาออกมาแบ่งนะคะ หกก้อนนะคะ ก้อนละหกสิบห้ากรัม เมื่อแบ่งแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ไล่ลมค่ะ ครึ่งกลมค่ะ เมื่อคลึงกลมครบหมดแล้วนะคะ วางเรียงบนถาดอบค่ะ จากนั้นนะคะ พักแป้งนะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ พักแป้งค่ะ พักแป้งครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เอานิ้วจุ่มแป้งแบบนี้นะคะ เจาะรูตรงกลางค่ะ ทำทุก อันเลยนะคะ จากนั้นนะคะใส่เนยนะคะ เนยเย็นๆนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จิ้มลงไป ก้อนเล็กใหญ่ตามชอบนะคะ เนยตัดประมาณ สามถึงห้า กรัมนะคะ จากนั้นนะคะ ไข่ที่เราเหลือเอาไว้ตอนแรกนะคะ ตอนที่เรานวดแป้งเนี่ย ใส่นมลงไปผสมนิดนึงค่ะ ประมาณครึ่งถึงหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ทาบางๆด้านบนค่ะ จากนั้นนะคะเปิ้ลจะโรยงา งาเป็นงาที่คั่วมาแล้วนะคะ ใครใช้งายังไม่คั่วก็ได้นะคะ นี่แล้วแต่ชอบนะ โรยมากน้อยอันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะคะ จากนั้นนะคะไปวอร์มเตานะคะ เมื่อเตาร้อนได้ที่ก็นำเข้าอบได้เลยค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะ น้ำมันเนยเนี่ยที่ซึมออกมาจากตอนที่เราใส่ขนมปังเข้าอบนะคะเอามาปะปะด้านบนได้เลยค่ะ ขนมปังจะได้หอมๆนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพักให้ขนมปังเย็น หรืออุ่นๆนะคะ เย็นเป็นอุณหภูมิห้องหรืออุ่นเล็กน้อยนะคะ ก่อนจัดเสิร์ฟค่ะ ยังไงวันนี้เปิ้ลลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ อ๋อ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ วันนี้เปิ้ลลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ